โกฟุต ฝนมันตกทุกคน แมทธิวเช้าเลยจ้ะเพราะว่าต้องเดินทางกับรถเมล์อีกครึ่งชั่วโมง ไปซ้อมฟุตบอลแล้วก็อาบน้ำที่นู่นเลยแล้วก็ไปโรงเรียนต่อจ้ะ ฝนมันตกอะ
ก่อน กระเทียม เราต้องเอาผลไม้ด้วยมาดู คนคิดว่าอ้าวทำไมเราเอาสาม กระปุก
สามกระปุก
ว่าอันนี้ทุกคน อันนี้ของผม
ห่อข้าวมหาวิทยาลัยมี
ครับ ไข่พะโล้
พะโล้กับไข่ของอเล็ก
ครับ ส่วนอันนี้ทุกคน
ส่วนอันนี้
เหมือนผมบอกเมื่อวานเพื่อนชอบมากตำไทย
ก็เลยสั่งแม่
ครับมี
ได้ข้าว
ข้าว
ข้าวให้เพื่อน
อือฮึ
ห่อหนึ่ง
ก็
นี่เป็นตำไทยแยกน้ำแยกเส้น
อือฮึ ครับ
นี่ บอกเขาว่ามะละกอยังเหลืออยู่ถ้าพรุ่งนี้จะเอาก็จะได้เซตนี้แล้วก็ข้าวหนึ่งกล่อง
ครับ
เออน่ะก็ของเพื่อนอเล็กอ่ะ
อืมผมครับไหม
เอาถุงมา
ครับ
อันนี้เย็นๆนิดหนึ่งเพราะว่าฝนมันตก เช้าๆมาก็ต่างคนต่างไปทุกคน เจอกันอีกทีก็มื้อค่ำ <laughs> บรรยากาศแบบนี้ทุกคนอยากจะบอกว่า มันเหงาเด้ <laughs> บรรยากาศมันทำให้เหงาแต่ว่าเราไม่ได้เหงานะแต่ว่าบรรยากาศอ่ะ มันทำให้คนแบบเหงาเหงาอ่ะ <laughs> ยิ่งฝนตกด้วยแล้วโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> หมูทอดจ้าทุกคน ทอดธรรมดาธรรมดาแหละ เสร็จแล้วก็ เอาไป เป็นหมูสันนอกนะทุกคน ได้แล้วทุกคน หมูทอดของเรา ทำลาบหมูจ้า อันนี้หมูสับ ลาบหมู กินกับหยังเนาะมื้อนี้โอ้ยเมนูเนาะ เดี๋ยวคั่วไปจักหน่อยกันจ้ะ อันนี้เป็นหนังหมูที่เราต้มแล้วนะทุกคน แต่ก็จะเอามาใส่ ลวกไปด้วย หนังหมูหนังหมู โอ้ยจักแม่งยังดอกเนาะ คือแลนตกไปซ่าน ออกไป ไม่เนี่ย มันไม่ โอเคทุกคนได้แล้ว ไปทำลาบกัน ผงชูรสนิดนึงจ้ะ พริกป่น อีกนิดนึง หอม ปลา ไม่กินเผ็ดมากนะทุกคน <laughs> ข้าวคั่วจ้า ใบมะกรูดนะเห็นบ่โอ้ยทุกคนเลยสมองไปแล้ว น้ำมะนาวจ้ะ ขอซิมเบิ่งแน่ สิซิมบ่เนี่ย
Du kanชิม
แซ่บแห้งนะ
นี่บ่
ทีเดียวเลย
อืมดี
บ่เอาอย่างแล้ว อร่อยมาก ต้นหอมผักชีจ้ะ ได้แล้วจ้ะทุกคน ลาบหมูจ้า วันนี้ใส่หนังหมูด้วย เดี๋ยวจัดใส่จานจ้ะ โอ้ยเก็บของก่อน จัดใส่จานอ่ะเห็นบ่ล่ะท่านผู้ชม กินกับข้าวเหนียวเด้อจ้ะทุกคนข้าวเหนียวหมูทอด แม่บอกแมทธิวว่า ว่าเสีย <laughs> ข้าวเหนียว หมูทอดเนี่ยต้องกินกับน้ำพริกปลาแดก มันจังสีเข้ากัน
อืม
แมทธิวบอกแม่มีหรือเปล่า บ่มีบ่ได้เฮ็ด โอ้ย บ่ได้เฮ็ดพี่น้องนี่จ้าลาบหมูเป็นตาแซ่บบ่ หมูทอดจ้า วางเลย เข้ากันบ่เข้ากัน บ่เป็นหยังอเล็กมาพอดี เล็กมาพอดี เปิดเองลูกเอ้ยกุญแจก็มีไม่ว่าง
Is that ลาบหมู
เออไปมา
แล้วก็
หิวข้าวน้องหิวข้าวแล้วอเล็กสายมาก
Varför svarar du inte på mammas meddelande för?
Jag skrev ju. Hon skrev varför jag skrev.
Okej, hur många
เอ้ยนั่นตก
Alex, hur många gånger skrev hon till dig idag? Ja, exakt, det är det jag menar.
มันตกแล้วแม่ก็กินเลยเพราะว่าจะจ่ายมันนะแม่
Ja.
ตกพื้นน่ะ เป็นหยังดอก เสือโลกมันบ่เห็นแม่หรอก ไปทุกคน อ่ะ
Det är min.
แบ่งสมบัติกันแล้วจ้ะทุกคนทักทายกันกินข้าวแลง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ ของอเล็ก อันนี้ของพ่อมันคนละกระติบ
โอ้สักอย่าง โอ้ยทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ทักทายกันทุกคนกินข้าวแลง จบ
โอเค
6 โมงกว่าแล้วเนี่ย
น้ำแล้ว
โอเค อันนี้เราทำยังไม่ได้ชิมเนาะแม่ยังไม่ได้ชิมทุกคนก็เป็นแครอทเค้กแล้วก็
เค้กแครอท
ลาบหมู
ลาบหมู
หมูทอดข้าวเหนียวพุ่นอ่ะพากันจกแล้วจ้ะโอเควัชกุด
ครับ
Mamma, det är lite mycket mat.
ครับ
Om man ska orka äta två kakor.
ทำไม โอ้ยจะกินสามกินสี่ก็กินไปเถอะ
แม่พงอิม
ท้าวุฒมียดุขาน เพิ่นว่ามัน เขามันน้อยนิดเดียวเพิ่นว่าสิกินเค้กสองชิ้นเพิ่นว่า
Färdig. Färdig.
น้ายคักแน่
Ja, im. Måste äta kaka. Nej.
กินข้าวเหนียว อันซ้ำนี่เพิ่นนะเพิ่นกินข้าวเหนียวซ้ำนี่ เพิ่นกินไปแล้วเพิ่นว่าอิ่มแล้วเพิ่นสิกินอันนี้สองชิ้นโอ้ย
Äta lite.
คัก โอ้โหจานนั้นน่ะ
Kan du lyfta fram köttet till mig så slipper jag
ยกยกยก
ta det med väldigt.
อร่อยมาก เลย
Tack Alex. Oj.
เฮ้ย
Jag har den.
ดีดี
อืม อืม
กินกิน
แซ่บเด้อ
จริงๆมันต้องเป็นหมูย่าง
อืม
แต่ว่าทอดอ่ะแม่ไม่ค่อยได้ทอดไง
Jag ser
แม่ไม่ค่อยได้ทอดก็เลยแบบว่า เออลองทอดดูหน่อย
อือหือ
ทอดหมูไงทุกคนส่วนมากก็จะทอดไก่ไง
หมูสามชั้นบ่
ฮะ
หมูไหน
Jag tar början.
ไม่ใช่หมูสามชั้น หมูสันคอ
Ja, ja.
อืม
อืม
อืมอร่อย
Fick eller icke fick?
Ja.
Han svarade.
Ja,
Svarade han det?
Han sa det så, men han väntar bara. Imorgon kommer riktiga bekräftelsen bara.
Bekräft.
Ja, så. Som.
อืมอืม
กินมีทั้งผักมีทั้งไอ้นี่
อือหือ
ลาบอร่อยปรุงครั้งเดียวเลยได้เลยนะเจียบ
อืม
ลาบ
ใช่มันแซ่บ
แซ่บมาก
Det var jättegod lapp, men det här var också jättegod.
หมูทอด
Mm.
แล้วก็วันนี้เพื่อนกินตำไทย
อืม
ว่าผมอร่อยมาก
อืม เพื่อนถูกใจเหรอ
ถูกใจมาก ดีใจมากถูกใจมาก แล้วก็ผมบอกเพื่อนเพราะว่าแม่บอกอ้าวมันยังเหลืออีกหนึ่ง มื้อหนึ่งสอง
หนึ่งมื้อ
อือฮึ
อืม
มันทักใครอยากกินมันบอกอ๋อถ้าแม่ทำได้เอาเทิร์นทิปถ้าแม่ของผมทำได้
จะเอาเหรอ
อืม
พรุ่งนี้จะเอาตำไทยอีก
<laughs> พูดเลย Jeg liker det veldig mye, mamma.
เนาะ อืม
Kan skicka gurka till mig?
อืมอร่อยมากลาบอร่อยมาก
อืม อืม ผมได้กินพะโล้ ใส่ในไมโครเวฟอ้าว ได้ยิน
ไข่แตก
เดี๋ยว
Bra.
ไอ้พวกแกส่งมา
อืม จะปิดฝาไว้มั้ย
อืมอืม
ระเบิด
อืมเอ้ย ikke sprute mamma. Den bare.
เหรอ
Men ikke sprute på veggen eller noe.
เหรอ คนนี้มาก่อนหิวข้าว
อืม เราหยอง
อืม
ทุกวัน อืม ละตู
Lappmo var väldigt, väldigt gott.
ลาบหมูอร่อย
Ja, jag vill typ ha det i skolan imorgon.
ก็เอาไปสิ
Ja.
มันกินไม่หมดหรอก
Herregud, du är lite knuggad.
อะไรก็จะเอาไปทุกอย่าง
Hellre den än den, mamma, egentligen. Very spicy. Jag kan ta med en bit också.
อืม อืม
Mm.
อืม แมทธิวตื่นแต่เช้าเลย ไปซ้อมนั่งรถเมล์ไปซ้อมเพราะว่าซ้อมสนามใหญ่ เสร็จแล้วก็ต้องอาบน้ำที่ สนามเลย อาบน้ำที่นู่นแล้วก็ตรงไปโรงเรียนเลย ขากลับมาก็นั่งรถเมล์กลับบ้าน อืม เพราะว่าปั่นจักรยานไม่ได้แล้วเพราะว่าสนามใหญ่มันอยู่ไกลบ้านทุกคนแล้วถ้าแมทธิวปั่นจักรยานน่ะ ก็คือแบบว่า ต้องตื่นเช้ากว่านี้ ปั่นจักรยานหรือตื่นเท่าเดิม
Jag tror samma.
ตื่นเท่าเดิม แต่ก็จะไปปั่นไปโรงเรียนอีกแล้วก็จะปั่นกลับบ้านอีกมันก็จะเหนื่อย เหนื่อยตรงที่เราซ้อมเสร็จเราอาบน้ำแล้วก็ปั่นไปโรงเรียนอีกไง ก็ ให้ นั่งรถเมล์ช่วงนี้แมทธิวนั่งรถเมล์ทุกคน
Det är det som ska till. Ja.
โอ้โห
อร่อย
Mhm.
เดี๋ยวเราแบ่งครึ่งกัน
Ja.
แต่แมทธิวก็จะกินชิ้นเดียวคนเดียว
ครับ ถูกต้องครับ
อร่อยมาก
ครับ
อืม
อืม
อืม จกข้าวเหนียวหลับ
Ta inte.
ลาบหมู
Är det kvar på tallriken?
Jag vet, det var därför
กิน ให้หมดก่อน
ตักมันอร่อยดี
อืม
คือกินไม่ได้ แต่det var typ gott med det fett också. แต่ว่าถ้าผมเอาไปโรงแรมมันต้องอุ่นบ่
อุ่นได้ครับ มันก็จะเย็นมาก
ถ้าเย็นมากก็ไม่แซ่บ
ไม่อร่อย คืออาหารที่นี่ต้องอุ่นอ่ะทุกคน เป็นอาหารพวกนี้เวลา ห่อข้าวไปกินอเล็กต้องอุ่นอ่ะไม่งั้นก็กินน้ำแข็งอ่ะมันเย็นอ่ะ
เพื่อนถามผมผมจะถามแม่ถ้าแม่ เอ่ม vill ha sån วิชาทำอาหาร
วิชาทำอาหาร จะมาเรียนกับแม่เหรอ
ครับ
ไม่เรียนกับแม่เหรอ ทำง่ายเนาะ
อืม
ง่ายด้วยอร่อยด้วย
แล้วก็ผมบอกอันนี้ทำง่าย alltså det är sån
อืม
ikke så mye man trenger å gjøre. Manบอกโอเค เพราะว่าผมบอกแค่ใส่อันนี้ใส่อันนี้บลาบลา แล้วก็เขาบอกอันนี้ไม่อุ่นใช่ไหมผมบอกไม่อุ่น แล้วก็ วันนี้ไม่ได้กิน ข้าวเที่ยงด้วยกันเพราะว่าvi har sånn forskjellig gruppe så noen må være der noen må være såเขาส่ง วิดีโอให้ผม ตอนเขาเช็ค
ตอนเขย่า <laughs> กล่องข้าวอะ
เขาก็ถามถูกปะ
อืม
ครับ
เอาช้อนไอ้นี่ก็ได้
Ja, men hon har ตัวเขาเห็นผมเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
ทำไงครับผม เขาก็ทำ
อ้าว
หืม
คืนเนี่ย
กะหล่ำ
ทำไม
กะหล่ำปลี
กะหล่ำเขากินกับอันนี้ครับ
กะหล่ำปลี
ก็ตัวเองไม่กินเหรอ <laughs> กินกับนี้ก็ได้
อืม
อืม อร่อย
อร่อยมาก
แล้วเด็กก็
ลาบอร่อย
เดี๋ยว
อร่อยเหมือนมันมีคำที่จะว้าว
อืมไม่ต้องว่าวนะ
อืม
<laughs> กินอย่างเดียว
อืม รีบบอกไหม
อืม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 
อืม
โซกด เอาเยอะหรือเปล่า
ก็นี่ครับ
อเล็กจะห่อทุกอย่างแม่บอกว่าอันนี้พรุ่งนี้มันไม่อร่อยแล้วนะลาบอ่ะมันไม่อร่อยแล้ว
Jag väntar på att äta.
เยเวทดูโมเวนตา
Jag går på promenad med dem.
อ่ะลาบ หมู ก็คือมันบ่แม่นเด่นแม่นหยังดอกจ้ะถือเหลือก็ห่อจ้ะถ้า เรากินหมดแล้วไม่มีข้าวห่อเราก็มีอย่างอื่นทำห่อได้ทุกคน
เฮ้ยแม่มด
เอาก็พ่อเอาไปแล้วพ่อก็ห่อไปแล้ว พ่อห่อไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อกินไม่หมดมา
เอา อันนี้ก็เทใส่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาอุ่น แล้วข้าวเหนียวอเล็กจะเอาไปแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
คือข้าวเหนียวแม่เอาออกจากนี่ไงทุกคน ก็อเล็กเขาจะเอาไปแบบนี้ก็เปลี่ยนถุง
อือฮึ
ถุงนี้มันอุ่นได้ถุงที่แม่มีของไทยอ่ะมันอุ่นไม่ได้
ครับ
เอาข้าวเหนียวไปใส่กระติบไปอย่างนี้
ครับ
เออไป
ครับ
อ่ะอิ่มแล้วกินของหวานต่ออ่ะตักเลยแมทเป็นคนตัก
Du kan inte ha osthyvel. Den är ju kontaminerad.
ตักตักตัก
Jag har den här.
อันไหนก็เอา เอาอันขอบให้แม่กับอเล็กเดียนเลย โอ้โห
Åh, vad bra gjort! Tack.
สวยมาก
Du vill ha kanten sån där.
Det är som man vill ha den här kanten.
Men jag kan inte ta en där och en där.
Ta den där då.
เอาใส่จานอเล็กเดี๋ยวเดียนเลยกับอเล็ก แม่กับอเล็กเอาคนละครึ่ง
นี่ มันจะเป็นยังไงไหมส้นbara
Du får den här. Du får bestämma.
Jag vill den här.
Ska jag också otacksam nu?
Nej.
Vänta, skulle du och Alex dela?
Tack så mycket.
อ๋อ
Så jag är klar nu.
รู้กินเลย
ไม่ต้องรอใคร กินเลย
<laughs>
แม่ว่าไหนโอ้ย มันไม่รอนะ
อันไหนก็ได้ครับเล็กแม่เอาชิ้นนี้มา
Ja, du brukar inte den så.
เอา ชิ้นเล็กมาเออ
Jag kommer på den. Oj.
แม่ไม่ได้แบบว่าอะไรเยอะแยะกับของหวาน
Jag kommer äta.
Den var jättegod. อร่อยมาก
อืม อร่อย อือหือ
Va?
Mm.
หมดไปครึ่งสิ้นแล้ว
Jag ska ta
Mm.
<laughs> คักเน่
Vad är det?
อร่อยไหมอืม
Oh my god. Oh.
กินข้าวเหนียวไม่อิ่มแล้วกินของหวานอร่อย
Det finns alltid plats för kvar.
<laughs> คักเน่จ้ะเพิ่นมักผักจ้ะ ส่วนอเล็กกับแม่คนละครึ่ง กินก่อน อืม
Vadå för mat?
อเล็กไม่ชอบครีม
Nej, men det är ändå.
<laughs> อืม
Kaka är väldigt god.
Jag är så otacksam att
อเล็ก แม่ทำตามอเล็กได้แล้วนะ
Den är godare än min.
มันอร่อยกว่าผมทำ <laughs> อเล็กบอกมันอร่อยกว่าผมทำว่ะ เออ
Jag är förvånad.
ผมจะเอาคุณ
ฮะ
ผมจะเอาคุณ
พรุ่งนี้ก็จะเอาไป
อ้าวไม่มี กระปุก
กระปุกหมี
เพราะว่า หนึ่ง for หนึ่ง for ห่อข้าวของผมหนึ่ง for ข้าว for เพื่อนแล้วก็หนึ่ง for ส้มตำ
หนึ่ง
ในตำไทย
หนึ่งฟอตำไทย
ครับ
เหรอ
Du kan ta med en påse.
มา
มันมีกระปุกอีก
โอเค
อืมจะเอาไปอีกอะ
Ja. เอาทำไม allt มาเพื่อนบอกผมเอาบุฟเฟ่ต์ตลอด
เอาไปทุก
alltså.
เอาบุฟเฟ่ไปตลอดอเล็กโชคดีเนาะ เพื่อนเขากินขนมปังชิ้นเดียว
Ja.
เออ
Du är så heldig.
โซแฮนดี้
Du är så otacksam.
อืม
Otacksam hur?
Mamma gör allt för dig, du bara skiter i det.
ก็ไปกิน
Du bara utnyttjar henne.
Berätta.
อย่างเงี้ยเอาไปได้เนี่ยเอาไปก็แบ่งเพื่อนกินก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าถ้าไม่เอาไปก็สองคนนี้เขาก็กินหมดเลย ฮะ
ครับ
ถ้าเล็กไม่เอาไปสักชิ้นเดียวสองคนนี้เขาก็กินหมดเลย
ใช่ อร่อยมากไหม
Åh, mäktig den var.
วะ
อีหยังไง
Jag först.
อีหลีติแมทมันแซ่บอีหลีนะลูก เนาะ
Jag tror inte ens upp i sin halva ens. Du är ju klar.
ปาติโทโอเคโอ้ยยังไม่ได้ให้ทุกคนดูฝั่งนี้เลยมันเป็นยังไงอ่ะอเล็กถ่ายหน่อย ทุกคนมันก็จะประมาณนี้แหละสวยไหม อะไรจ้าเหลือกี่ชิ้นนี่ ทั้งหมด12เหลือ7ชิ้น เฮ้ย8 9ชิ้น <laughs> นับยังไง
อืม
เหลือ9ชิ้น <laughs> นั่นแหละทุกคนจ้าเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าเดี๋ยวพอกันไหมนะจ้าสบายดีสวัสดีใครจะเอาไปก็เอาไป
อือฮึ
ห่อไปเลยผัด
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย